อลังการระดับประเทศ ย้อนรอยตำนานประเพณีชักพระสุราษฎร์ธานีหนึ่งในสองงานประเพณีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในภาคใต้ของไทย วันนี้ตรงกับวันขึ้น1ค่ำเดือน 11 ตามปฏิทินจันทรคติ ซึ่งถือเป็นวันอาสาฬหบูชาในพระพุทธศาสนา วันสำคัญที่พระพุทธเจ้าเสด็จลงจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์หลังแสดงธรรมโปรดพระมารดา พุทธศาสนิกชนยุคนั้นจึงร่วมกันใส่บาตรเพื่อสร้างกุศล จากคติความเชื่อเหล่านี้จึงเกิดเป็นประเพณีชักพระ ซึ่งจัดขึ้นทุกปีในวันขึ้น1ค่ำเดือน 11 โดยเฉพาะในพื้นที่ภาคใต้ที่มีความงดงามและยิ่งใหญ่ การชักพระแบ่งออกเป็นสองรูปแบบหลักคือ ชักพระทางบก เป็นการอัญเชิญพระพุทธรูปปางอุ้มบาทขึ้นประดิษฐานบนบุษบก ใช้เชือกแยกเป็นสายชายและหญิง ลากพระไปพร้อมเสียงกลอง ระฆังและเสียงเพลงสนุกสนาน วัดที่จัดประเพณีนี้มักตั้งอยู่ไกลจากแม่น้ำ ชักพระทางน้ำเป็นการอัญเชิญพระพุทธรูปขึ้นเรือแล้วแห่ไปตามสายน้ำ กิจกรรมนี้เอื้อให้เกิดความสนุกมากขึ้น เพราะสามารถรวมกลุ่มกันแข่งเรือและเข้าถึงได้ง่าย ไม่ว่าจะเป็นการชักพระทางบกหรือทางน้ำ ขบวนแห่ทุกขบวนล้วนได้รับการตกแต่งอย่างประณีต งดงาม เป็นที่ตื่นตาตื่นใจ ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ในภาคใต้มีงานบุญสำคัญสองงานที่ต้องพูดถึง 1. คืองานศาสตร์เดือน 10 ที่นครศรีธรรมราช งานที่ลูกหลานจากทุกที่ต้องกลับบ้านมารวมตัวกัน สานสายสัมพันธ์ในครอบครัว อีกงานหนึ่งคือประเพณีชักพระที่ยิ่งใหญ่ที่สุดต้องยกให้สุราษฎร์ธานี ประเพณีชักพระของสุราษฎร์ธานีไม่ได้เป็นแค่งานบุญ ยังรวมการทอดผ้าป่าและการแข่งเรือยาวเข้าด้วยกัน กลายเป็นงานประเพณีที่มีทั้งความวิจิตรและความสนุกสนาน ปีนี้นายพีระพันธุ์ สาลีรัฐวิภาค รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน ได้รับเกียรติเป็นประธานในพิธีเปิด พร้อมด้วยคณะรัฐมนตรี และสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากพรรครวมไทยสร้างชาติ ซึ่งสะท้อนถึงความสำคัญของพื้นที่ภาคใต้ในฐานะยุทธศาสตร์หลักของประเทศ นี่คือประเพณีที่สะท้อนความสามัคคี วัฒนธรรม และวิถีชีวิตของชุมชน ที่ทำให้สุราษฎร์ธานีกลายเป็นที่รู้จักในระดับประเทศ